ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาเมืองอีกอาชีพหนึ่ง อาชีพส่งน้ำ นี่ ลงน้ำ บรรยากาศลงน้ำ นี่ แค่มาฮอด บรรยากาศลงน้ำ แต่ที่มีสาวสวยสองคนมาล้างถังอยู่ <laughs> เออ บางอัน อันนี้เป็น ผู้มาเอาน้ำ แต่ว่าเป็นล้าง บรรยากาศ ครับเป็นเน็ต กลางป่ายางหมดเลย ครับบรรยากาศ สถานที่ลงน้ำเช่นไร ที่ไปรับไปขายซื้อเมื่อยละ เออเป็นสัดเป็นส่วนครับ ผ่านออย <laughs> น้ำเพิ่น อ่า ตั้งมาโดนแล้ว แต่มีน้ำโหลขวดเล็กก็มีครับ นี่น้ำโหล ก็ลงเกิดครับ สามโลร้อยนี่สวยงาม ครับไปนี่เป็นออเดอร์เพิ่น เป็นที่ล่างถัง บอก เครื่องปั้น นี่ล่างข้างใน อ่า ตามขั้นตอน ล่าง กระบวนการล่างถัง มันจะได้ครับว่าสะอาดทุกขั้นตอน คนล่างก็สะอาด สวย <laughs> คนล่างก็สวย
Oh my god.
อารมณ์ดีกันทุกคนครับโรงงานนี่ เอาเว้นแต่เมื่อใดไฟดับเด้อ กับพัดลมห่าง <laughs> ที่นาบูดอยู่ ภายใน เป็นมองคอครับ เสร็จแล้ว รถเต็มรถอะไรเงี้ยร้อยกว่าถัง ข้างหน้าข้างหลัง โอ้ ครับกำลังเดินทางออกลงน้ำเนี่ยทางน้ำเต็มไหมครับ บ่มีหมองรับผู้โดยสารเลยล่ะ มีแต่น้ำ ผู้ชายขายน้ำ <laughs>